สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการติดตั้งออยเกียร์ในแบรนด์รถยนต์ยี่ห้อ Isuzu ครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Isuzu Mu X ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ จะเป็น Isuzu D-Max ครับ หรือว่า Mu X เนี่ยการระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์ต่อผ่านหม้อน้ำรถยนต์ครับ บางท่านก็สงสัย อ้าว แล้วทำไมผู้ผลิตถึงทำมาแบบนี้ แล้วทำไมต้องมาแยกติดออยเกียร์ต่างหาก มันมีความจำเป็นจริงหรือ ต้องบอกแบบนี้ครับ เข้าใจง่ายๆเลย ทางผู้ผลิตเนี่ยต่อท่อน้ำมันเกียร์ผ่านหม้อน้ำครับ เพราะในต่างประเทศครับ ในการที่เราจะขับเคลื่อนรถยนต์เนี่ย อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่น้ำมันเกียร์จะเริ่มทำงาน ผมยกตัวอย่างนะครับ สิบห้า องศาในต่างประเทศ เขาจึงต่อท่อทางของน้ำมันเกียร์ครับผ่านใต้หม้อน้ำก็เพื่อเพิ่มความร้อนให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมในกรณีที่อุณหภูมิบ้านเขาติดลบ แต่บ้านเราครับเป็นไงครับ เช้ามานี่เริ่มต้นที่ สามสิบ องศา สามสิบห้า องศา เช้ามาก็ร้อนเลย ในช่วงฤดูหนาวในทางภาคเหนือของเรา เริ่มต้นนี่ก็มี สิบ กว่าองศาขึ้นไปแล้ว จริงๆแล้วก็คงมีอยู่ไม่กี่วัน ในประเทศไทยก็จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาท่อทางของน้ำมันเกียร์เนี่ยไปผ่านหม้อน้ำครับ แล้วทำไมต้องแยกท่อน้ำมันเกียร์ออกจากระบบหม้อน้ำก็คือแบบนี้ครับ ระบบที่มันเชื่อมต่อกันครับ ถ้าหม้อน้ำของเราเกิดมีอาการรั่วซึมครับ น้ำยาหม้อน้ำจะไหลเข้าสู่ระบบน้ำมันเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์จะไหลเข้าสู่ระบบหม้อน้ำครับ แล้วส่งต่อไปที่ระบบเครื่องยนต์ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลซ่อมบำรุงแก้ไขครับ อันเนี้ยไม่ถูกแน่นอน ป้องกันปัญหาโดยการติดตั้งออยเกียร์ เราจบปัญหาในเรื่องของการที่น้ำจะเข้าไปในระบบเกียร์ น้ำมันเกียร์จะเข้าไปในระบบของเครื่องยนต์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญครับ การที่อุณหภูมิลดลงโดยประมาณนะครับ สามสิบ องศา แผ่นฟิล์มมีความเหนียวขึ้น อายุการใช้งานของน้ำมันเกียร์มากขึ้นครับ การสึกหรอน้อยลง การใช้งานของเกียร์ก็มีอายุที่ยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับ รถยนต์ครับในความเร็วโดยประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยครับ อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์เนี่ยร้อยกว่าองศาแล้วนะครับ ร้อยกว่าองศานี่เดือดเลยนะครับ รถแบบไหนที่เหมาะกับการที่เราจะติดตั้งออยเกียร์ก็คือทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ที่น้ำมันเกียร์เนี่ยต่อท่อทางเดินผ่านระบบหม้อน้ำไม่อยากเกิดปัญหาในอนาคต เกียร์พังมาเครื่องยนต์พังมาใครที่มีปัญหามากที่สุดครับ ก็ตัวเราเนี่ยแหละครับ เราจะต้องควักเงินจ่าย ซ่อมบำรุงแก้ไข ผมบอกได้เลยครับ ไม่ใช่ถูกๆครับ ซ่อมได้ก็ดีไป ถ้าลูกค้าครับสนใจดูแลป้องกันปัญหาในเรื่องของระบบน้ำมันเกียร์ครับ ไม่อยากให้น้ำเข้าเกียร์ น้ำมันเกียร์ไปเข้าระบบน้ำไปเข้าต่อที่เครื่องยนต์ สอบถามเข้ามาที่ Like Auto Service ได้ครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด เก้า ครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สาม หก หก ร้านเราเปิดบริการทุกวันครับ ไม่ทำก็ได้ครับ เราดูแลได้ไหม บางคัน ไม่ต้องติดออยเกียร์ก็ได้ แต่เรามีการดูแลที่ถูกวิธี อาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของระบบระบายความร้อน ระบบเกียร์เป็นพิเศษหน่อย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดครับ ไม่มีความชำนาญในเรื่องของเครื่องยนต์ หรือการดูแลในเรื่องของรถยนต์ครับ ก็แนะนำกันไปเป็นเคสๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ดูแลไว้ก่อนครับ ถูกกว่าซ่อมเยอะครับ แล้วเจอกันครับที่ Like Auto Service ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ